สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
นี่พาพี่น้องเข้าป่าเข้าสวนปาล์มหาเห็ดอีกแล้ววันนี้เราจะมาหาเห็ดโคนหลวง พี่น้องก็ทักมาบอกบ่าวเคนหลายต่อหลายคนเห็ดออกแล้วเด้อบ่าวเคนสาวติ๊กไปหาแน่เด้อ
แต่มันออกพี่น้องบอกออกได้สองสามมื้อเลยเจอมื้อนี้
หน้าสิบบาน
แต่ว่าเมื่อวานนี้ที่เราเก็บเห็ด
เห็ดตีนเลด
ตีนแฮด
ตีนแห้ง
หรือเห็ดตีนช้างเห็ดจันทร์ค่ะเราเจอดอกกำลังมุก
แมน
กำลังสวย
ก็เลยต้องออกล่าออกหากันคือเก่าครับ
มื้อนี้สิเจอขนาดใดหรือบ่เจอน้อ
<laughs> พาพี่น้อง
บ่อนเคยหาเลยจ้ะสิไปเบิ่งบ่อนเคยหาแต่ติ๊กยำไม่บ่ครับ
ครับ <laughs> พาพี่น้องเข้าสวนช่วงนี้
มันเป็นจอมปลวกแบบนี้บ่คิดเบิ่งดีๆเด้อ
มาพี่น้อง พี่น้องคนใดย่านโควิดมา
เข้าสวนน้ำบ่าวเคนสาวติ๊กเด้
เข้าสวนน้ำบ่าวเคนเด้อมาสูดอากาศบริสุทธิ์หายใจได้เต็มปอด
อ เดินหาตรงที่เราเคยไป
เดินหาเห็ดบรรยากาศกันสิลมลื่น
หาก่อนบ่าวเคนเจออย่างถ่ายพี่น้องเบิ่ง
เนาะหาสิเดินอยู่แบบนี้บ่ได้ได้นี่
บ่ได้ได้บัดเดินจักชั่วโมงนึงจึงเจอบ่ได้ได้บ่าวเคนเลย
<laughs> บ่ได้ได้ดิเด้อ
เดินก่อนเดินก่อนหา
ไปครับเดี๋ยวมาลุ้นกันพากันช่วยหาเดินลบขึ้นลบลงเป็นแถวแบบนี้แหละครับเดี๋ยวมาลุ้นกันมาพี่น้อง
ลัดหน้าเลย
ป๊าดเดินมานี่ดิ
บานเบิดแล้ว
บานหมดแล้วพี่น้องบานหมดแล้วป๊าดแม่นอีหยังอันนี้
อืมอืม
โอ้ยงามขนาดแดดจ้าเลยพี่น้องบ่เคยถ่ายจังไหนเนาะป๊อดน่ะ
ปากไม่ได้เลยสาวติ๊กมันบานเลยพี่น้อง
อืม
เปา
ลึก
มันออกหลายมือเลยเนาะ
โอ้โหแม่นอีหยังอันนี้
เดินสักพักก็ได้นี่พี่น้องเลย
ป๊าด
เพื่อจะมาเจอหมู่นี่ค่ะ
สุดยอดเลยครับ
ฮะเก็บบัดนี้
เนาะลุยกันเลยนี่ไอเสียงที่ดังอีดอีดนี่กับเสียงแมงอีเนาะพี่น้องเพราะว่ามันติดสวนยางครับต้องขออภัยพี่น้องไว้ก่อน
เบิ่งดอก
พี่น้องสิว่าเสียงอะไรดังน่ารำคาญมากเลยมันคือแมลงชนิดหนึ่ง
บางดอกก็จะโรยเลยเด้ถอดเอาเลยเอาดึงเอาเลย
ดึงเอาเลยเพราะเพิ่นบานแล้วนี่เราบ่ต้องจิ้มเอาแล้วสติ๊กโอ้ยมันมือโคั่ว
เอาไปหนึ่งเป็นสมแบบนี้ทำแหนมเห็ด
เพิ่นโดนฝนน้ำแหละโดนฝนนี่ดวงดินยังเปียกๆอยู่เลย
ดอกก็เอา
อืม ได้เก็บแล้วพี่น้องได้เก็บแล้วเห็ดโคนหลวง
ตอนบาน
ตอนบาน
ตอนน้อยก็ทอด
มาเจอตอนตูมเลย มาเจออีกทีบานซะแล้ว
โอ้ยดอกนี้บ่เอาเลยเด้อจ้ะ
อืม เพิ่น เละแหงละ แดดลงพอดีพี่น้อง
ไปทางพี่ก่อนเนาะ
สีก็สีจ้าๆหน่อย แต่เห็ดนี่ป๊อดโถ่
โอ้ผอยมือขนาดเลย
เด็ดเลยจ้าเด็ดเลย ตะกร้าน้อยโพด รุ่นนี้พี่น้อง
ยันล่นอยู่
<laughs> รุ่นแน่นอน นึกว่าสิเจอตอน น้อยๆ มุกๆอย่างที่เราเจอเมื่อวานนี้เนาะ ออกบ่พร้อมกันอีหลีเด้อเห็ดนี่ ออกก่อนออกหลัง
ห่วยล่นตะกร้านี่
<laughs> นะโอ้ยคั่วเลย
ยังแข็งอยู่ยังแข็งอยู่
โอ้จุ่มนะพี่น้อง
พอได้ล่างแล้วแบบนี้ ถอดเอาถอดเอาเลยได้พี่น้อง
อ๋อข้างหลังสติ๊กพี่น้อง ตะกร้าเขาก็สิเต็มแล้ว
ยังไม่หมด
อืม ยังบ่หมด
ตามมาตามมา
ค่อยๆลุก โอ้ยแมงอีก็ห้องขนาด
ดังดีเด้เขา
ดัง
เขาไม่เอาแห้งดัง
<laughs>
ดังจนพี่น้องว่า
ตกใจไปเลยโทรศัพท์เป็นอย่าง
จบเจ็บแก้วหูไปแล้วพี่น้องวะ
อืม
จักเส้นอยู่ไหนเนาะ
ว้าโธ่เนาะ บานเต็มป่า
เอาเอา เอาไปหนึ่ง
เก็บเลยจ้า
โอ้ดอกนี่ละลายในมือละ เลือกเอา
เก็บน้ำบ่ทันนี่ดีพี่น้องเฮ็ดช่วงนี้
จักสิไปทางไหน
<laughs> ไปทางใดก็อ่อนซ้อนทางนั้นไปทางใดก็พอได้เก็บ เก็บน้ำบ่ทัน ปาโธ่
เก็บในบ่ป่านไหนดอกพี่น้องตอนล่างพุ่น
มันซ้อนแต่ตอนล่างนี่แหละนะ
เหลืออยู่ใกล้มาล่างซอยเนี่ยเด้อ
ขึ้นง้อแต่บาดล่าง
ดอกนี้ละลายละ
แดดก็แห้งดีขนาดเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งแดดทั้งลมเย็นวอยๆอ่าทีเดียว อืม
โอ้ยดอกนี้ก็บ่ไหวแล้วพี่น้อง ดอกนี้ได้อยู่
เลือกเอา ถ้าถือฝนนี่ถ้าบ่ถือฝนนั่นดอกยังสีแข็งอยู่
แม่น
ถือฝนแล้วเรียบร้อยเลย อืม เอาเท่าที่เอาได้ อ๋อถ้าถ้าบ่ถือฝนนี่ ถอนมันเลยแหละ ปึ๊บ อืม ยังอีกจุ่มหนึ่ง
จุบนึง
อีกจุ่มหนึ่ง เด้ เลือกเอา เลือกเอาพี่น้องเลือกเอา ดอกบานเพิ่นก็จะเป็นเป็นแบบนี้แหละครับแต่ถ้าเป็นดอก ดอกน้อยๆที่เกิดใหม่ที่เบาเคนถอดเนี่ยจะเป็น ยังเล็กอยู่เนาะก็สิเอิ้นเฮ็ดถอด
ใหญ่ขึ้นมาก็เป็นดอกบานแบบนี้
ดอกบานแบบนี้พี่น้องบางคนก็อยากเห็นดอกบานเนาะบานเป็นแบบใดถ่ายให้เบิ่งหน่อยเด้อเพราะว่า
พี่น้องเห็นในตอนเก็บเห็ดถอด ถ่ายอยู่หันเด้อเอาไปก่อน
จ้าเก็บมา
โอ้ โอ้ยโรยแล้ว
อืม พลึกพลึก
ซ้อน
ล้นล้นตะกร้า
ซ้อน ซ้อน
เสียบเป็นกระเช้าดอกไม้ไปเลย อืม
ตอนล่างพุ่นเลยบัดนี้ได้ม้วนกุ๊บเลยนี่
ม้วนกุ๊บ ตอนล่างเบาเคนบ่อยู่เด้อ
มาไผสิมาล่างซอยมาเด้อ
พอได้
ต้นตะกะ
ได้อยู่
เป็นช่อดอกไม้ฝากพี่น้องเลย
ได้อยู่ได้อยู่ตะกร้านี่ นี่พี่น้อง ล้นตะกร้างามคัก
จ้าพุ่นบ่เสงมาพี่
เป็นกระเช้าดอกไม้อีหลี
งามบ่พี่น้อง มา เตรียมตัว มาซอยเก็บแล้วก็มาซอยล้างเด้อ
เอาเนาะสติ๊กเดี๋ยวนี้เราก็จะเอาเฮ็ดไปไว้ก่อนครับเราค่อยเดินหาใหม่เผื่อมาอีกเผื่อจะเจอดอกตุ้มๆเผื่อเผื่อเผื่อฟุกเผื่อเจอดอกตุ้มๆเผื่อเพิ่น
จ้า <laughs> หวังว่า พอเฮ็ดออกหลายรุ่นเนาะ
แม่เผื่อเพิ่นออกหลายรุ่นครับ เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า